สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Goose Goose Duck อีกเช่นเคยนะครับกับลุงเซต
อ้าวคุณทำคอนเทนต์อยู่เหรอ
เฮ้ยมีใครกระซิบกันอยู่ด้วย
สีน้ำเงินเป็น
โอ้เอ้ยสีน้ำเงินนะโอเค จัดไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยน่ากลัวทั้งนั้นเลยโห สีเหลืองไม่ได้จะกินใช่ไหมเนี่ย
เป็น
ไม่ได้จะกินกันใช่ไหมเนี่ยโอ้เอ้ย
เอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
โอ้เอ้ยได้กลิ่นคนหิวอะได้กลิ่นคนหิวเฮ้ย จะมากินกันใช่ไหมเนี่ยใครก็ได้ช่วยดูด้วยมีคนจะมากิน
ฮันแน่
ไหนอะ
ใครวะ
เออเฮ้ยโอเค
เอาเลยจัดการเลย เดี๋ยว
ฮันแน่ไปกับเราไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
มีการซ้อนกันด้วย
ที่แน่มีคนตายหนึ่ง
มีการซ้อนกันด้วย
ฮันแน่ไปกับเราไหม
ไปหากันไปหากัน ลงไปข้างล่างไปหากัน
เออไม่ไม่ไม่ผมรู้คุณจะแก้แค้นผมใช่ไหม
ฮันแน่ไปกับเราไหม
เจมส์ เจมส์ โอ้โหตรวจสอบถูกคนด้วยเจมส์ แดงแป๊ดเล
อะไรครับครับ
ย คุณเป็ดเจมส์ นะเจอโลลุงเข้าไปโอ้โหไม่นึกว่าจะถูกกันเนี่ย ลาก่อนเจมส์
คืออะไรคืออะไร
ลุงบอกโล
เดี๋ยวอะไร
แน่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  ปาดแล้วขึ้นตัวแดงแป๊ดบอกไม่รู้ลาก่อนเจมส์
หน้าแดงก่ำเลยเหรอ
โอ้ยตาแดงก่ำ เจมส์ถึงกระสะอึกเลยดู มันจำเป็นนะเจมส์
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรผมไม่รู้เรื่องคุณบ่นอะไรอ่ะ
มันคืออะไรมันคืออะไรก็แย่แล้วเจมส์
ผมไม่รู้เรื่องเนี่ย
มันเคี้ยวจริงๆ
มันดับไฟใช่ไหม
จัดไป
มันมืดมันมองอะไรไม่เห็นใช่ไหมพี่เจม
แล้วทำไมมันตายกันเยอะนะกระทุงคาบใช่ไหมเนี่ย
ผมจะไม่ยอมไป
อ้าว
เอาแล้ว
ผัดโถเอ้ยสงสารเลย
ตายก่อนผมแล้วกันนะ
แต่โว้ย
ตาแดงก่ำเลย
จะมีนักสืบไปทำไมเนี่ยอย่างนี้ โอ้ย
เราอยากไปกับฮันเน่ไง
นักสืบเจมปาเดงกำ หัวเบะ
สีแด
กาที่ประชุมปาเดงกำ
ง
แบบคุ้มเลยอย่างเงี้ยโดนเปิดเผยก็เลยยิงยิงแม่งเลยนักสืบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
สีแด
เราอยากไปกับฮันเน่ไง
ง
เราก็เลยต้องไปด้วยกัน
ก็ บทอะไร วะ บทอะไรวะ
ชึบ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 
เวทจะเสร็จหมดละ ไม่มีอะไรทำเลย
อ้าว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 
เอ้าโถ่เอ้ย
มีอะไรจะสารภาพไหมคะ
เราจะบอกว่าเราอยู่กับงวงเงีย วิ่งกับงวงเงียก็ตัวเห็นใคร
อาเธอร์
เอ้าจบเกมสวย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 
โอเค
สวยสวย
คิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอ
สวยสวยอ้ำพัชราภา สวยสวยอ้ำพัชราภา
นึกว่าไม่มีคนด้วยนะ
นึกว่าไม่มีคน
พี่ยืนทำ quest อยู่ฮัลโหล ไปคุยกับพี่บูซะ
สวยสวย เออไปด้วยกันกับเจมส์
พี่อุตส่าห์เล่นแบบเงียบๆไม่สืบแล้วนะเธอจะมาปาดต่อหน้าพี่อย่างนี้ไม่ได้
ไปด้วยกันกับเจมส์เป็นไงล่ะ จบไวสุดๆ
น่าจะเป็นอาเธอร์มากกว่า
สวยงามมากครับ
จบแล้วจบสคริปต์อะ เป็นไงเป็นไง มาปาดพี่บูต่อหน้าต่อตาเลยนะเมื่อกี้
โอ้ ย
นี่หัวตาบวด
โหใครเลอด้วยอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวมาแป๊บ
14 คน
ได้
ฮันแน่ไปกับเราอยู่เปล่า
ปรับโลไหม
ไม่ไม่ไม่
ได้
<laughs> ไม่
ไม่ไปแล้วเหรอ
เอาลุงนิ้งไม่ไปกับเราอ่ะเราตายเลย
เออ เออคิดหนัก เริ่มเริ่มเริ่มคิดหนักแล้ว
ใครว่างๆมา
ทำไมฮันแน่ไม่ไปกับน้องอ่ะ
โอ้ชื่อมันมา
ดูคลิปตัวเองในช anel ลุงเซสได้นะครับผมถ้าใครว่างนะ
นะ
ลุงอะไรนะเซฟ
ใครเรียกไข่น้ำอะ
ใช่
อะไรนะ
ไข่น้ำน่ารักนะ
ช anel ลุงเซสใน YouTube นะจ๊ะ
ใครเรียกไข่น้ำอะ
ไข่น้ำน่ารักนะด้วยอ่ะ
เปลี่ยนสีด้วยโอ้ไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยว
คือลุงเซฟแล้วเป็นลุงจริงไหมอะ
ไข่น้ำไข่น้ำ
ใช่
ว่าไงนาว
ลุงอายุ94 ปีนะ
ไข่น้ำไปกับนาวเปล่า
ได้นะนาวไม่ติดนะ
อืม ฟังจากน้ำเสียงไม่น่าจะอายุ90 เนี่ยแหละนี่
ได้ได้
จริงๆ 94 นะอันนี้ 94นะ
ห้องทดลองนะห้องทดลอง
พี่บูนี่ใช่เลดมอสปะ
ไม่ใช่
สมัยนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยอันนี้จะเป็นยุควัยรุ่นอยู่
เอ้าเหรอ
เลดมอสอีกคนนึง
94นี่คือวัยรุ่นใช่
ใช่ไงเลดมอสช่วงนี้มันใช้ชื่อบูเหมือนกันไงนึกว่าคนเดียวกันกับเลดมอส
เอ๊ะ
เลดมอสไม่ออน
มาแล้วมาแล้วกดเลยกดเลย
มีของขายใหม่ปะเนี่ย เอาเริ่มแล้วเหรอโอเค เฮ้ย เออรู้ว่าแค่นี้นะรู้ว่าแค่นี้นะลุงใครปาดลุงนี่แบบ
โอ้โหเกิดกันสี่คน
จะรวยอลังการ
เฮ้ย เหรอ
เอา
ใช่
เอา
อืม
จะเกิดอะไรอลังการสักอย่าง เฮ้ยกระตุย กระตุยลุงเป็นเซเลบนะกระตุย
ค่ะลุง
ลุงเป็นเซเลบนะ
ค่ะ
โอเค เออ
กระตุยเป็นชันสูตรนะ ถ้าเกิดลุงเห็นศพบอกหน่อย
โอเค โอเค เออ
ลุง stream ไหมลุง stream อ้าว
โอ้ยยังไม่ได้ stream อยู่
แกทุกคนต้องเห็น
นะกดทำไมอ่ะ
โดโด
เมื่อกี้เราเห็นเขาอยู่กันสองคนกับใครคนหนึ่งอะ สีเขียวเขียวขี้ม้า
ไข่น้ำหายไปไหนฮะ
อยู่ในใจใครสักคน
จะถามว่ามีเป็ดกี่ตัว
ขอบคุณครับคุณอาเธอร์ครับ
ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรเราก็เดิน ในห้องนั้นพอดี
เก็บคืนคลิป อ่ะข้ามก่อนข้าม
อ่ะหนาว หนาว
ฮะ
หนาวหาเราไม่เจอเหรอ
ตอนนี้ข้ามไปก่อน
ไม่คุณโคยตามเราทำไม
อ๋อไม่รู้ไง
งงมาก
โอ้เอ้ย คอโคยโอ้เอ้ยชื่ออย่างสุด จัดไป ใครปาดลุงแล้วจะรวยนะใครปาดลุงแล้วจะรวย
ทำไมเราได้หนึ่งโหวตอ่ะ
ใครปาดลุงแล้วจะรวยนะ
มีคนชอบคนหนึ่งไง
จริงเหรอจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอเขินเลย
ใช่
<laughs>
เออ
เออ
เอออย่าปาดลุงเลยอย่าปาดลุงนะ
ไอ้
อย่าปาดลุง
ปัดไม่ได้ลุงไม่มีมีด
เชื่อ
ผมจะโดนไหมเนี่ยกำลังเช็คไอ้นี่อยู่เลย
เชือด
อย่าพึ่งนะ
เชือด
เอาครูกับลุง
เออ
เลี้ยงครูไปทั้งลุง
ครูใหญ่พึ่งลุง
เฮ้ออุ้ยใครเลอไม่รู้อะใครเอ้ยอาเธอร์ตกใจโหอาเธอร์มีคนอยู่นะอาเธอร์ข้างบนมีคนอยู่เยอะเมื่อกี้ข้างบนมีคนอยู่อาเธอร์ข้างบนมีคนอยู่
โอเค
โอ้อาเธอร์ตกใจหมดเลย โอ้ย อ้าวหมดแล้วเหรอเฮ้ยหมดแล้วว่ะ เฮ้ยจะตุย กระตุยอย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยลุง
ตกใจอยู่ดูอยู่นะดูอยู่
ทำไมจังวะ
ดูอยู่นะดูอยู่นะ เออ
ใครฆ่า
พางศพเปล่า
เอามีคนตาย
ครับเหมือนมีคนหายไป
อ้าวโคยก็ตาย
เขาควยเขาหลุดไปเลยอะ
นี่ไง
คุยหลุด
ไม่แฮมนึกว่าม็อบจ่าโดนอม
ทำไมฆาตกรดูไม่ทำงานยังไงไม่รู้เนี่ย
พอดีได้ยิน
มันไม่มีจังหวะฆ่าเปล่า
ชุดเกราะเราเลยไปดูสักหน่อย
อ๋อ
โอ้ย
ก็เห็นหายไปอ่ะ
จับผิดใครไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ดูเนียนไปหมดเลย
ไข่น้ำน่ารัก
ข้ามก่อนแล้วกัน
อะไรครับผมอะไรครับมี
อย่าลืมนะใครปาดลุงสนุกแน่นอนนะใครปาดลุงสนุกแน่นอนนะ
ได้ยินเสียง ใครเรียกผม
เนี่ยมาแล้วหนึ่งโหวต
มีคนรัก
โหวตคุณ
เต็ง
เกม
เฮ้ยแสดงว่าสีดำบริสุทธิ์นะเพราะว่าโดนโหวต
ทุกเกม
บริสุทธิ์นะบริสุทธิ์ เออ quest เสร็จแล้วครับอยู่ด้วยกันไหมครับใครอยู่ด้วยกันหลายๆคนไหมครับเดี๋ยวสี่คนเนี่ย safe safe กันอยู่นี่เลย safe safe เดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ฮันแน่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 ไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไหนอะ
เชื่อ
ฮันแน่หายอีก
เจอศพถ้าเจอศพ
อยู่กับเหลืองอยู่กับไข่แล้วก็เทา เหลือไข่เทาเหลืองอยู่ด้วยกัน
เอาฮันแน่หายจริงๆนะเนี่ย
ฮันแน่ไปตามกินแล้วอะกำลังหากินอโลนอยู่
ฮันแน่เหรอ
ฮันแน่หากินอโลนอยู่
ไปกด
อ้าวเจมส์
ไปกดกระดิ่ง
รอบนี้จะเป็นอีกวะเนี่ย
น้องกดไปแล้วน้องกดไปแล้ว
เทาเหลืองแดงจะกดอะไรไปอะ
ลุงกลัวจำไม่ได้เหรอ
ใช่ลุงกลัวจำไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่มีคนเป็นไรเลย
มาตามหา
โอ้ยฆาตกรไม่ทำงานเลย
เอา มันไม่มีจังหวะฆ่าหรือเปล่าฆาตกรก็เลยไม่ฆ่า
ลูกปืนขัดลำกล้องแน่ๆเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยว
ต้องไปรับมีดใหม่มั้ง
เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวลุงวิ่งอโลนแล้ว เข้ามาแค่
วิ่งเดียวๆอ่ะตายแน่
โอเคโอเคนึกว่าเป็นคนตาย
จัดไป
skip ขอโทษทีใครที่ทำ
ไข่น้ำเป็นออร่าเปล่า
กระตุยทำ quest เสร็จแล้วนะ
ใครถามแค่น้ำเมื่อกี้
อ้าว
เอ๊ะ
นาวเขาไปอ่านหนึ่ง
นาวเดินกับฮันแน่ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขา
เดินกับฮันแน่
เขายิงตัวเองป่ะเมื่อกี้
นาวนุ่งนิ้ง
เอาเขายิงนุ่งนิ้งเหรอ โอ้เอ้ย นุ้งนิ้งไปซะแล้วอ่ะนุ้งนิ้งไปซะแล้ว เอองัวเงีย
เราดีเลย
เอ้ย
นะครับผม
ไม่ก็คือเขาไปกับฮันแน่ตลอดเลยอะ
ตกใจ
เอามั่นใจเธอแสดงว่าเธอน่าจะเป็นคนดี
เอ้ย
มานี่มานี่มา
เอาไปไหนแล้วอะ
นี่นะ
ขอถุงตังได้เปล่า
กระทุ้งรอกินอยู่ไหมเนี่ยกระทุ้งรอกินกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
คนเลยเหรอ
โอ้ยอาศัยตอนไฟดับ
ฮันแน่ยืนอยู่ข้างบนกระตุยกับครูไวเดินไปหากันข้างล่างแล้วเมื่อกี้สีคุณเจมส์
เราตัดเลยสามคนเนี่ยนะผมตัดคนออกได้สามคนนะเนี่ย
เดินเข้ามา คุณเจมส์คุณปาดแคนาเดียนนะรู้ตัวไหม
ไม่ใช่ผม
ตอนนั้น
ผมเดินลงมาผมก็กด
ไอ้คนตายเขาเป็นแคนไหมนะ
มันไวมาก
แต่ตอนนั้นน่ะมีอยู่สองคนน่ะที่เป็นได้คือเจมส์กับลุงอ่ะสองคนเพราะอยู่ด้วยกันลุงเลยไปนิดนึง
แต่เขาปัดแคนไม่ใช่เหรอ
จะมีอยู่สองคนน่ะ
คือหนูอ่ะหนูตอนแรกหนูยืนอยู่กับฮันแน่แล้วหนูเดินลงมาหาครูไวเสร็จเดินกลับขึ้นมาก็
เรา
ไอ้คนพูดอะเป็นหรือเปล่า
กระตุยไม่ได้เป็นค่ะกระตุยยืนอยู่กับครูไวตั้งแต่ยืนอยู่กับลุงกับครูไวตั้งแต่เราเมื่อกี้
เมื่อกี้เราทำ quest อยู่เราไม่เห็นใครเลยอะเราก็เลยเรียก
น่าจะมีนาว
โหวตใครกันอะ
ไม่เอาคุณเจมส์ออกก่อน
โอ้ยใครกันอะ
เจมส์สองตาเลยเหรอจริงเหรอเนี่ยเจมส์
ไข่น้ำไปอยู่ไหนมาเนี่ย
สองตาจริงเลยเหรอเนี่ยเจมส์
น่า
โอ้เอ้ย
เจมส์น่าจะปาดแคนน่าจะแคนาเดียน
จะยิงลุงก่อนไหมจะยิงลุงก่อนไหมเจมส์เหมือนตาที่แล้วอ่ะยิงก่อนไหมลุง
ถ้าไม่ใช่เจมส์ก็น่าจะลุง
ยิงกุลุงแล้วรวยนะเจมส์ยิงลุงแล้วรวย
เนี่ยใครรักเรานักหนาเนี่ยหนึ่งโหวต
เอ้าเจมส์ไม่ยิง
เจมไอ้คุณดาวยิงผิดแล้วเปล่า
โอ้เอ้ยหรือเขายิงตัวเองอันนั้นน่ะโอ้เอ้ยเอ้ย
ลุงมั่นใจตัวเองไหม
มั่นใจมั่นใจมั่นใจอยู่สุด
ถ้าลุงมั่นใจก็น่าจะเจมส์แล้วแหละถ้างั้น
ใครยิงลุงนี่คืออลังการเลยเมื่อกี้
แสดงว่าไม่แต่ว่าเขาบอกเขาเป็นนายอำเภอไม่ใช่เขาไม่ใช่แคนาเดียนนี่หว่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นน่ะจะมีลุงอยู่กับเขาอะแต่ลุงอะเลยหน้าเขาไปก่อน
คือคุณฮันแน่เขายืนอยู่ระหว่างบันไดแล้วหนูอ่ะยืนอยู่กับเขาตอนแรกหนูเดินลงไปหาครูไว้เสร็จแล้วหนูเดินกลับขึ้นมามันก็คุณเจมส์เขาก็ report ศพไง
เอาหากระดิ่งก่อนหากระดิ่งก่อน อยู่แถวนี้มั้ยเนี่ยโอ้ยใครไม่ทำ quest เนี่ย ยะโอ้โหเอ้ย โอ้โหเอ้ย
กระดิ่งไม่หากระดิ่ง
สวยแล้ว ไม่หากระดิ่งด้วย เออกำลังโดนกินอยู่เลยกำลังอยู่ในกระเพาะอยู่เลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ใครคือแจ่มนะ
ไม่แล้วเอ้าแล้วคุณเจมไม่ได้ฆ่าแล้วใครเป็นคนปาด ปาดคุณแน่
ติดปัญหาติดปัญหา
เออเจ
โดนสารเตี้ยปาดอ่ะ
โธ่เอ้ย
สารเตี้ยปาดเหรอ
ลุงก็เข้าใจว่าเป็น ลุงก็เข้าใจว่าเป็นเจมส์นึกว่าแบบ
ห้องปรับโลหน่อย
ใช่ใช่ ขอโทษคุณเจมส์ขอโทษคุณเจมส์ไม่แล้ว
คุณเซ็กครับ
Sorry
ผมน่าสงสัยเหรอ
โอ้เอ้ยลุงไม่รู้จริงลุงเห็นเขาดัวกัน
ไว้ขี้เกียจ
เมื่อกี้มันเป็นสอง
ลุงเลยตามเขา
เองจะเล่นยังไงวะ
sorry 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 คุณเจมส์ sorry
งงมาก
มันมีเรายืนอยู่แค่4 คนไง แล้วเขาตายได้ไงใครปาดเขา
จ่าชื่อแดงแก่เลยนะ
ใครปาดเขาอ่ะ
ฮืดฮืด เมื่อไหร่ฉันจะได้ปาดคนทีเนี่ย โอ้เล่นมาเป็น10 ตาแล้วยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ปาดใครเลยได้แต่โลอะไรก็ไม่รู้ ไม่ไหวแล้ว ลุงเป็น Canadian นะลุงเป็น Canadian นะทุกคน ลุงจะบอกแค่ตรงนี้นะว่าลุงเป็น Canadian นะ
โอเคครับ
โอเคโอเคจำไว้จำไว้
จำไว้
เออ ทำไมรู้สึกว่าต้องตายอย่างไงไม่รู้ ลุงเป็นโลที่ประหลาดมากนะคราวนี้ลุงบอกเลย
ตอนเรียกบอกแคนเดียน
ลุง
เฮ้ยโถอย่าเพิ่งเฉลยเขาดิอย่าเพิ่งเฉลยเขาโถลุงกำลังแบบ สีดำสีดำไม่รู้เลยสีดำไม่แบบไม่ตามคิวเลย
มาดิไป
ไปทำไม
งงทำ quest เป็ด
เอ้ยตอนนั้นมันมีหลาย quest เดี๋ยวใจะเย็นตอนนั้นมีหลาย quest ไม่ใช่หรอตรงนั้นอะ
ฟังลุงฟังลุงฟัง
ว่า
เราเกิด3 คนในถ้ำมงกตแล้วเขาไปทำ quest เป็ดตรงที่ให้อาหาร
ไม่ทัน
อ๋อโอเค
มันมี quest เดียวไหมตรงนั้นอะใช่ไหม
เออศพตรงอันเนี้ยตรงข้างๆกับไอ้ห้องแลบ ตรงหุ่นอัศวินชุดก่อน
ลุงพูดสิ ว่ามันมี quest เดียวใช่ไหมตรงนั้นอะ
ใช่ใช่มี quest เดียว quest เดียวตรง
ใช่แล้วเขายืนอยู่ตรงนั้น
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้บอกชื่ออะไรนะ
งัวเงีย
เงือเงีย มีอะไรจะพูดไหม
ไม่เนียนด้วยเราเดินออกมาเรารอให้ นั่นออกไปก่อนแล้วเราก็กลับไปดูเขายืนทำอยู่
สรุปใครอะ
ไอ้งัว
ใจเย็นสีดำไม่ได้ปาด
สคริปต์
เปล่าดู
แคนาเดียนตาย
หรือเปล่าครับผม
โดโด้ก็รีไม่เป็นไร
แคนาเดียนอยู่ในใจ
ใช่หน้าตา อ้าวยิงตัวเองไปก่อนเลยยิงตัวเองไปก่อนเลย ยิงตัวเองไปก่อนเลย
ไฟลุงโคตรดีอ่ะ
ผมว่าไม่ได้ยิงตัวเอง
โคตรสุดขอบคุณครับ
ผมว่าเขาไม่ได้ยิงตัวเองนะครับ
ไม่ลุง3.50 บาทนะซื้อมาถูกกว่ามาม่าอีก
ลุงไปยิง
ผมว่าเขาไม่ได้ยิงตัวเอง
ลุงเปล่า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 
แต่ว่าเขาโดนยิงค่ะ
เพราะว่าลุงยิงครับ
มีคนรู้โลลุงแล้วต้องจูจุไว้นะอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครต่อนะคนที่รู้โลลุงแล้ว
ลุงเป็นคนยิงครับ
ใช่ โอ้เอ้ยไปตั้งไกลเลยเนี่ย <coughs> ฆาตกรรบกวนมาปาดลุงด้วยนะครับ ลุงรู้ว่าฆาตกรอยากปาดคุงกระทุงกินลุงก็ได้นะ จะกระทุงหรือไม่กระทุงก็กินลุงได้ กินได้เลย เฮ้ยไม่มีใครมาปาดเอาเลย โดนแล้ว ฉันโดนเขาใส่แล้วโธ่เอ้ย โธ่เอ้ย
เรียบร้อย
เออ
แล้วเมื่อกี้ผมอยู่กับใครนะ คุณบูป่ะ
ใช่ใช่
คือใครเมื่อกี้เขาลงสวนมา ตะกี้เลยอ่ะ ผมบอก
ตอนนี้เราอยู่ห้องหม้อน้ำแล้วนะ
ผมเจอผมอยู่ตรงดันเจียนอ่ะตรงลงศพ แล้วผมอยู่
คู่รักปาดทำไมเอ้า
แล้วมันมีสี
คู่รักปาดกันเองเหรอ
เห็นใครเดินผ่านมาไหม
คู่รักปาดกันเองด้วยเหรอไหน
มีไข่น้ำมีแฮมจ่าอยู่ด้วยกัน3 คน
แล้วก็บูปะ
ไข่น้ำใช่แต่จ่าวับมานะ
อะไรนะ
ใช่แฮมจ่าเขาประตูวาร์ปมา
ใช่
ศพอยู่ตรงไหนอะเจอศพตรงไหน
ศพอยู่ตรงไหนนะ ตรงดันเจียนนะตรงที่มันเป็นโลงศพหนามๆอ่ะ
คู่รักโดนปาด
แล้วเซ็กตุดหมาเขาไปไหนอะช่วงนั้น
ไข่น้ำ
ผมจำได้แล้วผมจำได้ว่ามี69ผ่านมา69คุณอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
69
ไข่น้ำผมไม่ได้เป็นนะไข่น้ำใจเย็นนะ
ใช่ใช่ใช่รู้แล้วปะไอ้ว่าเข้มจ๋าไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ที่เห็นแบบเดินไปแต่ประตูวาร์ปก็เลยจะแบบตกเป็นผู้ต้องสงสัยไง
อาเธอร์มาสงสัยอะไรดิฉันแล้วคะ
แม่ไข่น้ำไม่ได้
เฮ้ยโดโด้โหเกือบลีเกือบลี
ดิฉันยังเดินเล่นต้องเน้งต้องเน้งอยู่เลยจ้าอยู่กับนาวนุ้งนิ้งจ้ะ
อยากปาดว่ะ
เรียบร้อยฮะ
โอ้ยทำ quest กันทำ quest กันอย่าให้ฆาตกรชนะทำ quest กัน จัดไป
quest หมดแล้วฮะ
โอ้
ที่รักที่รักคุณอยู่ไหนฮะคุณไวฮะ
quest จบ
ใครปาด
จบสิ้นกันแล้วงานนี้
คุณไวฮะ
ใจเย็น ฆาตกรอยู่นี่เอง
ผมโดนปาดฮะคุณไว
โดนนกกระ
ใครปาด
เฮ้ยโดน
โดนเป็ดปาดฮะ
เป็ดไม่รู้เหรอ
เอาสิ69เอาเลย
ไม่รู้ฮะ
เอาเลย69กล้าหน่อยกล้าหน่อย
เป็ดควยฮะ เป็ดเห็นแค่ควยเป็นเป็ดฮะไม่เห็นผู้รักฮะ
ใจเย็น โอ้เอ้ยนายซิกซิกนายเอ้าแล้วไปคนเดียวเฉยจบกันท่านแน่จบกันเสือบ เสือบ เสือบโอ้โหเขาไม่กล้าแฮะ เฮ้ยกระทุงยังอยู่ เออ
ไม่พูดอะไรหรอ สีเขียวอยู่กับสีเทาอ่อนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ทำไมสีฟ้าไม่เล่นใหญ่
เดี๋ยวนะ
สีฟ้า
ถามอะไรนะ69จำได้ว่าคุณอยู่กับอาร์เธอร์นี่นะ แล้วทำไมอาร์เธอร์ตาย
ผมก็อยู่กับคุณ
จริงๆนะ ตั้งแต่ตาที่แล้วผมจำได้ว่า69เดินผ่านผม
ไม่ใช่แล้วผมก็อยู่กับฮันแน่
ตาที่แล้วอะ ที่มีสอบสีส้ม
ผมว่า69ไม่น่าเป็นนะ69ไม่น่าเป็นหรอก
โอ้ยไม่น่าเป็น
คู่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ แค่เห็น69เดินนำ quest เขาไม่ได้เป็นหรอก
ไม่น่าเป็นก็แย่แล้ว
ตอนเราเป็นเป็ดเราก็เดินทำ quest ปลอมเหมือนกันแหละ
แม่69เป็นคนดี เชื่อผมสิ
เป็นเป็ดคู่69วะเนี่ย
ไม่
คนชั่วได้จากโลกใบนี้ไป คนชั่วได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว69ไป69ที่อื่นเถอะ ไปลงนรกซะเธอทีรักฉันจะลงโทษเธอ โอ้โหถึงกระหอบเชียว
อันนี้คู่รักห่านคู่เหรอ
อ๋ออร่อย
จะรู้อ่ะ
อร่อยสุดๆไม่ให้ลุงดื่มน้ำมะนาว
ดูเลยครับ
อย่างอร่อย
อ๋อนึกเสียงยังกระดูดหัวนมเลย
โอ้เอ้
นั่นกูว่าแล้วเชียว
ตู่
กูว่าแล้ว
แคนนิบาลไปปาดใครมาหรือเปล่า
เสียมตาลปาดอะเสียมตาลปาดเสียมตาลปาดครับน้ำตาลเข้ม
เอ้า
ปาดเองเปล่าไม่ได้ปาด
ไม่น้ำตาล
ทำไมโดโด้ไม่เล่นใหญ่ให้เขาปาดตัวเองเลยนะ
ใช่ครับ
เขาปาดแล้วเขาวิ่งออกไปเลย ไม่น่าเป็นร่องหนนะเพราะเขาปาดแล้ววิ่งออกไปเลยก็ศพอยู่ตรงห้องทดลองเลยครับ
เขาปาดแล้วเขาวิ่งย้อนกลับมาเหรอ
ไม่เขาปาดแล้วเขาเดินวิ่งออกไปเลยอ่ะ
เขาปาดแขน
เฮ้ยโดโด้ไม่อยากชนะเหรอโดโด้
ไม่ใช่แคน
ไม่ใช่เคนไม่ใช่เคน
ไม่ใช่แขน
เดินกันไป3 คนนะที่เห็นนะ
นี่สองคน
เหลือแต่ทุง เหลือแต่กระทุง แล้วใครไม่ทำ quest นี่อีก quest หนึ่งเนี่ย
อ่ะผมทำหมดแล้วนะ
โอ้เอ้ยมีคนไม่ทำ quest หนึ่งนานมวก
มันเป็น quest อันนั้นเปล่า quest ไพ่เปล่าที่มันยาก
ไม่รู้เหมือนกันแต่ quest เดียวเองนะ
มันต้องพากันไปทำอ่ะไม่งั้นโดนอม
ไปกันเยอะๆไม่งั้นชิบหายแน่ๆ
โอ้โหนี่มันปาร์ตี้เป็ด
สวย
งดงามมาก
ไข่น้ำ